เพียง3ข้อที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จ คิดให้มาก ทำให้ได้ และไปให้ถึง ฝันเกี่ยวกับกล้วย ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นกล้วยสุก ทำนายฝันได้ว่า ไม่ว่าสิ่งที่คุณได้ทำไว้นั้น จะมีคนเห็นหรือไม่ก็ตาม ผลของการทำดีจะส่งผลให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น การงานจะไร้อุปสรรค การเงินจะคล่องตัวมากขึ้น การติดต่อในทุกๆด้านจะราบรื่น ความคิดเห็นของคุณจะเป็นที่ยอมรับของบุคคลส่วนมาก หากผู้ใดฝันเห็นกล้วยดิบ ทำนายฝันได้ว่า จะมีผลต่อญาติหรือเพื่อนสนิท เพื่อนต่างถิ่นนั้นจะนำความเจริญมาสู่ตัวผู้ฝัน การงานการเงินจะได้รับการช่วยเหลืออย่างออกหน้าออกตาของบุคคลใกล้ชิด สุขภาพอาจจะมีเรื่องของปัญหาโรคเก่าๆที่เคยเกิด แต่ก็จะไม่หนักหนาสาหัสอะไร หากผู้ใดฝันเห็นต้นกล้วย ทำนายฝันได้ว่า คุณไม่ควรอย่างยิ่งที่จะออกรับหน้าแทนเพื่อนสนิท ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตาม โดยเฉพาะทางด้านการเงิน คุณมีโอกาสถูกโกงสูง ควรไตร่ตรองให้ดี การงานนั้นหากรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน การงานก็จะยังก้าวไปได้สวยอย่างแน่นอน หากผู้ใดฝันเห็นกล้วยเครือใหญ่ ทำนายฝันได้ว่า หากผู้ฝันเป็นหญิง มีโอกาสได้โชคลาภก้อนโตจากเพศตรงข้าม โดยเฉพาะกับคนรู้ใจหรือคู่รัก และความสัมพันธ์จะแนบแน่นมากยิ่งขึ้น หากผู้ฝันเป็นชายมีครอบครัวแล้ว มีโอกาสที่จะได้บุตรสืบสกุลในเร็ววัน และบุตรนี้จะนำความโชคดีมาสู่ครอบครัว หากผู้ใดฝันว่าได้กินกล้วย ทำนายฝันได้ว่า การงานที่ติดขัดมานาน หรือการเงินที่สะดุดมานานนั้น ถึงเวลาปลดล็อก คุณจะมีทั้งการงานที่ดี การเงินที่ราบรื่น คิดหวังสิ่งใดไว้ จะได้ดังหวังโดยไม่ต้องรอนาน มีโอกาสได้โชคลาภก้อนโตจากการเสี่ยงโชคในเร็ววัน ตัวเลขที่ได้จากความฝัน 1 9 7 5 หรือ 2 ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ